มันมีกติกาแบบนี้เขียนหลักการสวนทางกับธรรมชาติและก็ไม่มีที่ไหนในโลกเขาทำกันไม่ฮั้วกันไม่คุยกันไม่เจรจากันเนี่ยไม่มีทางจะเกิดผลลัพธ์ใดๆได้เลยการนัดหมายในวันที่ 6 นี้นัดหลังจากที่ฝ่ายค้านได้ยื่นญัตติอภิปรายไม่ไว้วางใจไปแล้วถ้ากรณีคณะกรรมการคดีพิเศษรับเรื่องนี้เป็นคดีพิเศษแล้วบรรดาสวที่ถูกดำเนินคดีพวกนี้ก็ต้องสู้ตายแล้วเมื่อคิดสูตรพิสดารผลลัพธ์มันก็ต้องพิสดาร คือความเป็นจริงเนี่ยนะครับกรณีเรื่อง การพิจารณาของบอร์ด DSI ในวันนี้เรียกว่าคณะกรรมการคดีพิเศษ ตามกฎหมายนายกเป็นประธานยกเว้นมอบหมายรองนายก ที่ดูแลกระทรวงยุติธรรมมาทำหน้าที่ ทุกคดี DSI จะ รับไปดำเนินคดีได้ จะต้องผ่านบอร์ดคดีพิเศษ และต้องใช้เสียง2 ใน 3
ครับ
ในกรณีนี้เนี่ยนะครับเราเองก็ได้เห็นกลเกมแห่งอำนาจตามลำดับ ความเป็นจริงนั้นเนี่ยนะครับ ผมเองก็เห็นอาการเห็นการขับเคลื่อน นะครับการออกแรงต่างๆแน่นอนที่สุด กระบวนการนะครับในการดำเนินการ ในเรื่องนี้นะครับซึ่งจะลากไปสู่ ในแต่ละเรื่องราว ผมได้พูดมาตั้งแต่ต้นว่า กติกาที่มาสวเนี่ย มันไปโทษใครไม่ได้เลย เพราะนะครับ รัฐธรรมนูญเขียนไว้อย่างนี้ เมื่อเขียนไว้อย่างนี้เนี่ยจะหวังผลอีกอย่างหนึ่งเนี่ย ก็หาทางเป็นไปไม่ได้ เราผ่านที่มาของสวไม่ว่ามาจากการแต่งตั้ง เลือกตั้ง 100% เลือกตั้งครึ่งแต่งตั้งครึ่ง แล้วก็กลับมา แต่งตั้ง 100% แล้วก็มาครั้งนี้ กติการัฐธรรมนูญออกแบบพิสดารกันเอาไว้ เพราะฉะนั้นอย่าไปถามหาคุณสมบัติ เพราะมันผิดหลักธรรมชาติมาตั้งแต่ต้น เพราะเนี่ยนะครับ การออกแบบให้ผู้สมัครไปเลือกคนอื่นนั่นเนี่ย จ่ายเงิน 2,500 เพื่อไปเลือกคนอื่น และไฟกันไปไฟกันมาแต่ละรอบเนี่ยอย่างไรมันก็ต้องได้ผลลัพธ์กันแบบนี้ และความเป็นจริงนั้นเนี่ย ผมเนี่ยมองปรากฏการณ์ว่ามันดิ้นรนกันทุกคนนะครับทั้งคนที่ได้ และ คนที่เกือบได้ นะครับ ว่าดิ้นรนกันขนาดไหนกับรูปแบบพิสดารกันแบบนี้ คือพูดง่ายๆว่า ไม่ฮั้วกันไม่คุยกันไม่เจรจากันเนี่ย ไม่มีทางจะเกิดผลลัพธ์ใดๆได้เลย ก็เขียนแบบเอาไว้อย่างนี้ นะครับมันก็ต้องเดินตามกันอย่างนี้ จะไปควานหาคุณสมบัตินอกเหนือจากนี้ได้ไงเพราะว่า ดันไปเขียนกติกาพันอย่างนี้กันเอาไว้
ครับ
ส่วนเนี่ยนะครับ การทำหน้าที่ในการควบคุมดูแล การเลือกตั้งสวเนี่ย เป็นหน้าที่ของกกต.ตั้งแต่ต้น และกกต.เองนั่นแหละที่ ส่งเรื่องให้มีการดำเนินการสอบสวนเพิ่มเติม นะครับรายละเอียดต่างๆมาอย่าง DSI เขาก็ทำหน้าที่ไป แต่ว่าระหว่างขั้นตอนนี้ว่า DSI จะดำเนินคดีเลยหรือไม่เพราะมีผู้ร้องตรง หรือจะต้องส่งกลับไปยังกกต.ว่ากกต.เนี่ยนะครับจะวินิจฉัยเรื่องการเลือกตั้ง อย่างไร นะครับว่าโมฆะหรือไม่ ขาดคุณสมบัติหรือไม่เพราะรับรองไปก่อนนี่
ครับ
และการรับรองของกกต.ก็ผูกพันกกต.ไปแล้ว เพราะเนี่ยนะครับข้อกล่าวหาที่ บอร์ดของ DSI กำลังพิจารณาคืออั้งยี่ซ่องโจรฟอกเงิน ซึ่งเป็นความผิดทางอาญาโทษสูง7ปี10ปี5ปีรวมกันไปสารพัดว่าอยู่ในบริบทไหนกันอย่างไร เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับ อย่างไรก็ตาม เรื่องนี้มันเดิมพันสูงมาก ใครมีอาวุธอะไรก็จะใช้สิ่งนั้น ถ้าเนี่ยนะครับฝ่ายบริหารใช้ DSI วุฒิสภาซึ่งเขาก็ยังมีเวลาที่จะสู้อยู่นะ
ครับ
ก็คือหมายความว่า ถ้าวันที่6ที่เลื่อนนัดหมายไปเนี่ยก็ยังไม่ง่ายอยู่ลังเล เพราะมีคนไปทักเรื่อง157กันอยู่นะ เรื่องการปฏิบัติหน้าที่โดยมิชอบเพราะว่าเวลาที่ประชุมเขาก็จะขึงมาตั้งแต่ DSI ที่เขาสอบมา และคณะกรรมการกฤษฎีกาเรื่องข้อกฎหมาย และเนี่ยนะครับ ที่เพิ่มมาคือตัวกกต.เพราะวันนี้ก็เห็นได้อย่างชัดเจนว่า ถ้าเป็นไปแรงตามประโคมโหมข่าวกันก่อนหน้านี้ วันนี้ก็ต้องจบเพราะโฆษณากันใหญ่โฆษณากันเกินจริง แต่ว่าเราดูก็เห็นชัดว่าตำรวจ3คนไม่เข้า นะครับตั้งแต่ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติมานะ บางคนอาจจะติดภารกิจยังไงก็แล้วแต่ แต่ทุกคนก็รู้ว่าสถานการณ์ทางการเมืองมันเอาแน่ไม่ได้ อาวุธเนี่ยนะครับ ในส่วน DSI สมมุติว่ารับก่อน วันนี้เลื่อนไปก่อน แน่นอนที่สุดก็ต้องดำเนินการสอบสวน สืบสวน นะครับ ซึ่งต้องใช้ระยะเวลา คดีที่เป็นคดีพิเศษเนี่ย ฝ่ายโจทก์ต้องพกอัยการ ฝ่ายจำเลยต้องพกทนายความ มันต้องมี4ส่วนเป็นองค์ประกอบในการสืบสวนสอบสวน
ครับ
นะครับและจนกระทั่งต้องส่งฟ้องไปยัง อัยการแผนกคดีพิเศษ ถ้ามีความเห็นก็ฟ้องศาล สู้กันอีกยาวไกล
อืม
แต่ว่าในส่วนของ วุฒิสภาเนี่ย ฤทธิ์มีดสั้นเลยก็คือหมายความว่า เมื่อวานนี้กลุ่มพิราบขาวนพรุตเขาก็ไปยื่นเรื่องสนามกอล์ฟอันพายเอาไว้เนี่ย
ครับ
ถ้าเขาเดินเกมเร็วก็คือหมายความเข้าชื่อ1 ใน 10เรื่องจริยธรรมเหมือนกรณีเศรษฐาทวีสิน ยื่นให้กับประธานสภาส่งศาลรัฐธรรมนูญเนี่ย ประธานก็เก็บเอาไว้ไม่ได้ก็มีหน้าที่ส่งศาลรัฐธรรมนูญ เวลามันจะเดินเร็วกว่า
ครับ
เพราะว่าส่วนที่เขาจะฟาดฟันกับรัฐมนตรียุติธรรมนั้นนะครับนั่นก็ด่านหน้า เพราะว่าจะต้องเป็นข้อต่อสู้ ในคดีทางอาญากันต่อนี่ก็เป็นเรื่องปกติ แต่ว่าเรื่องที่จะทำให้รัฐบาลเป็นไปนั่นก็ไปนั่งรออยู่แล้ว คือเรื่องสนามกอล์ฟอันพาย เพราะถ้าเทียบเนี่ยนะครับกับบรรทัดฐาน กรณีปรินา กับกนกวรรณเนี่ย เอกับโอเนี่ย ก็มองเห็นช่องทางเป็นอื่น ได้ยาก
อืม
คือการเมืองก็อยู่ที่การออกอาวุธกัน การต่อรองทางการเมือง คือความเป็นจริงนั้นเนี่ยนะครับ ในการนะครับลงสมัครสวก็มาครบทุกเสีย นะครับ และก็วิธีการของแต่ละส่วนกันนั้นเนี่ย ก็มีสำเร็จและไม่สำเร็จ นี่เราก็เห็นกันตามลำดับว่ากันตามเนื้อผ้าเนี่ย ตามกติกากันแบบนี้ก็ลงแข่งกันทุกฝ่าย แต่ว่าพอกติกามันเป็นแบบนี้และไม่คิดจะแก้ด้วย แก้เฉพาะเรื่องที่มาของสสแต่ไม่ยอมแก้ที่มาของสว เพราะฉะนั้นเมื่อมันมีกติกาแบบนี้ และจะไปหวังผลเลอเลิศได้ไง เพราะว่านะครับเขียนหลักการสวนทางกับธรรมชาติ
ครับ
และก็ไม่มีที่ไหนในโลกเขาทำกัน นะครับและเมื่อคิดสูตรพิสดารผลลัพธ์มันก็ต้องพิสดาร
อืม
นะครับแต่อย่างไรก็ตามนั้นนะครับเรื่องนี้ก็ต้องดูต่อไป ว่าท้ายที่สุดนั้น มันเป็นเพียงแค่เครื่องมือต่อรองทางการเมืองหรือไม่ เพราะนะครับ ถ้ากรณีคณะกรรมการคดีพิเศษ รับเรื่องนี้เป็นคดีพิเศษแล้ว การต่อรองนี่จะเริ่มยากกันตามลำดับ เพราะเนี่ยนะครับ บรรดาสวที่ถูกดำเนินคดีพวกนี้ก็ต้องสู้ตายแล้ว
ครับ
เพราะว่ามันมีโทษคดีทางอาญา นะครับแน่นอนที่สุดนั้น ทุกรูปแบบเขาก็ต้องดำเนินการเต็มหน้าตักเพราะมันคือชีวิตของเขา ในส่วนของรัฐบาลก็ต้องมีทางเลือกอย่างอื่นก็ต้องเผชิญ แต่ว่านี่ครับการนัดหมายในวันที่ 6 นี้ แปลความกันว่า นัดหลังจากที่ฝ่ายค้านได้ยื่นญัตติอภิปรายไม่ไว้วางใจไปแล้ว แต่ว่าก่อนที่จะมีการอภิปรายไม่ไว้วางใจ คือกระดานทางการเมืองที่คิดจะต่อรองกันตลอดเวลา คือพรรคร่วมเนี่ยนะครับโดยเฉพาะ กระแสข่าวระหว่างภูมิใจไทยกับเพื่อไทยนี่ คือต่างคนต่างมีความเท่าทันกัน และสถานการณ์ขณะนี้คือภูมิใจไทย เขาอยู่ในฐานะของการเป็นหุ้นส่วนในรัฐบาล
ครับ
ไม่ใช่เป็นผู้ใต้บังคับบัญชา นะครับแม้ว่าท่วงทำนองกันอย่างไรเพราะหนทางข้างหน้าเนี่ย นโยบายบางเรื่องนี่มันสุ่มเสี่ยงกับคุกตารางเหมือนกัน เพราะเนี่ยครับถ้าเขาปฏิบัติตนอยู่ในฐานะของการเป็นลูกน้องเนี่ย แน่นอนที่สุดก็ทำตามคำสั่ง และก็เห็นผลลัพธ์กันมาแล้ว นะครับโทษทางการเมืองถูกตัดสิทธิทางการเมือง5 ปีกันมาทั้งสิ้น
ครับ
ตอนยุคไทยรักไทยทั้งคุณเนวินคุณอนุทินเนี่ย นี่ก็กรรมการบริหารพรรคไทยรักไทยเก่าทั้งนั้น แต่ว่านี่นะครับสิ่งที่เขาแลเห็นก็คือว่า ในช่วงหลายปีที่ผ่านมานี้เนี่ย ตั้งแต่นายก2 คน ต้องคดีเนี่ยนะครับแม้ว่า อาจจะใช้ช่องว่างไม่ติดคุกสักวัน นายกกี่คนก็โทษ5 ปี รองนายก3 คน รัฐมนตรีนับไม่ถ้วนข้าราชการเต็มกันไปหมด เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับ พรรคการเมืองต่างๆเขาก็ต้องคิดเหมือนกันระมัดระวังมันผลีผลามไม่ได้
อืม
ไม่เว้นแม้กระทั่งบอร์ดคดีพิเศษเหมือนกัน เพราะว่าเวลาพอหยิบยกเรื่องมาตรา157ขึ้นมาเนี่ยจากกฤษฎีกาถ้าตามแหล่งข่าวที่ว่าเนี่ย ก็ไม่กล้าที่จะเดินหน้าเต็มสูบวันนี้ก็ต้องรอกกต.ก่อน
อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับการเมืองก็ต้องดูกันยาวๆแต่ว่าถ้ารับกันไปแล้วเนี่ย มันไม่มีใครเคลียร์อะไรใครกันง่ายๆนะ
ครับ
ไปม้วนทีหลังนี่มันจะยากตามลำดับแล้วทางการเมือง แปลความกันว่าเนี่ยนะครับที่คิดว่าคนนู้นจะไปเคลียร์ได้เคลียร์ได้เนี่ยมันก็จะเคลียร์อะไรกันไม่ได้ถ้าสถานการณ์มันก็ไปเพียงแต่ว่า บ้านเมืองเนี่ยมันเดินเข้ามาถึงจุด ที่ในแต่ละส่วนมันกำลังจะถึงทางตันกันเต็มที่ วันนี้ถ้าเบ็ดเสร็จเด็ดขาดเนี่ย คณะกรรมการคดีพิเศษก็เป็นไปตามราคา ที่ประกาศกันมาก่อนหน้านี้ แต่ว่าอย่างไรก็ตามนั้นนะครับ ผมอยากให้พี่น้องประชาชน นะครับได้ติดตามสถานการณ์อย่างใกล้ชิดนะครับเราเองคงจะเห็นอะไรกันอีกมากมาย
ครับ
ว่าทุกเรื่องทุกราวเดี๋ยวก็ฟักกันมาหมดเดี๋ยวก็ไล่กันไปเนี่ยนะครับจนกระทั่งหาดีกันไม่ได้เลย
อืม
นั่นก็วันนั้นก็นะครับก็เป็นจุดจบกันในทางการเมืองกัน
อืม
แต่ว่าอย่างไรก็ตามนั้นนะครับผมก็วาดหวังว่า พี่น้องประชาชนเราจะได้ ซึมซับเรียนรู้ นะครับในแต่ละเรื่องราว นะครับให้เห็นถึงกลเกม เห็นถึงเล่ห์เพทุบาย แต่ทั้งหมดนั้นจะไม่เป็นประโยชน์กับประเทศชาติและประชาชน
ครับ
เราในฐานะประชาชนนั้นนะครับ ก็เตรียมการที่เราจะต้องมีความพร้อมกันนะครับแต่ว่าหนทางกระดานทางการเมืองข้างหน้า ก็ต้องดูกันเป็นตอนๆกันแบบนี้